เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่งานวิจัยที่เข้าไม่ถึง ไม่ใช่การเรียนรู้แค่ในห้องเรียน เราจึงมีเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำทางวิชาการ และที่พึ่งทางสังคมด้านสิ่งแวดล้อมเชิงบูรณาการอย่างยั่งยืน คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ มุ่งเน้นงานวิจัย และผลิตบัณฑิตในระดับบัณฑิตศึกษาสาขาสิ่งแวดล้อม โดยเปิดเรียนระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ครอบคลุมสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆ ได้แก่ หลักสูตรปริญญาโทสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อม สาขาการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศชุมชน สาขาการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนนานาชาติ และสาขาการจัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง หลักสูตรปริญญาเอกสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมนานาชาติ สาขาการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนนานาชาติ สาขาการจัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง และสาขาการจัดการนวัตกรรมระบบนิเวศเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยคณะมีวิจัยเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม เศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม นโยบายและกฎหมายสิ่งแวดล้อม เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ทั้งทางด้าน GIS และ Remote Sensing การประเมินความเสี่ยง การประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม การจัดการมลพิษทางอากาศ น้ำ ดิน ทางทะเล ขยะ น้ำเสีย ของเสียอันตราย ไมโครพลาสติก ขยะทะเล การจัดการทรัพยากร และระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่ง วิทยาศาสตร์ข้อมูลเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมทะเลและชายฝั่ง การจัดการสิ่งแวดล้อมและพลังงาน การจัดการพลังงาน เทคโนโลยี และนวัตกรรมพลังงาน พลังงานทางเลือกเช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศชุมชน โรงแรมสีเขียว การท่องเที่ยวสีเขียว และนวัตกรรมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน คณะได้ออกแบบหลักสูตรที่ตอบโจทย์ผู้เรียนที่หลากหลาย ทั้งกลุ่มบัณฑิตจบใหม่ ผู้ที่ทำงานประจำ ผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ และผู้ประกอบการ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบไฮบริด ทั้งแบบออนไลน์ และแบบ on site ในวันธรรมดาและวันเสาร์อาทิตย์ คณะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และเพิ่มพูนทักษะของผู้เรียน เช่น การทำวิจัยในห้องปฏิบัติการ การออกภาคสนาม การเรียนรู้คู่ไปกับการทำงาน การศึกษาดูงาน การเข้าร่วมอบรมสัมมนาประชุมวิชาการ และการเข้าร่วมจัดนิทรรศการต่างๆ โดยคณะมีทุนการศึกษา ทุนอุดหนุนการวิจัย และทุนสนับสนุนการนำเสนอผลงานวิชาการสำหรับนักศึกษา คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นบัณฑิตที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม การจัดการพลังงาน การจัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง และการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับชุมชน สังคม ท้องถิ่น ไปจนถึงระดับประเทศ และระดับโลก จะดีกว่าไหม ถ้าเราใช้เวลาดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกัน เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของเราทุกคน
เธอรักเธอต้องดูแล เธอบอกว่ารักฉัน เธอก็ต้องแคร์
แค่เธอมีเวลาให้คิดถึงกันแค่นั้นก็ไม่แย่ จะไม่งอแงแค่เธอเอาใจใส่